สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่าน
พวกเรากำลังสบายผงกหัวกัน หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวกัน
วันนี้คุณครูจะมาชวนให้เด็กๆ มาเรียน
พวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวกัน
วิชา สาระ หรือ เรียนรู้สิ่ง ต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ
หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง
นักวิทยาศาสตร์สองคนนะคะ ด้านหน้าปก
หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง
เปิดเลยลูก เปิดหน้า 31 นะคะ
หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงส่งเสียงดัง
หน้า 31 ครูแต๋วจะอ่านคำสั่งเลยนะคะ ใช้สีให้ปลอดภัย สีอะไรนะที่ปลอดภัย วันนั้นเราทดลองกันนะคะ สีอะไรคะ สีเป็นอะไรคะ ผักผลไม้ใช่ไหมคะอันนั้นปลอดภัยค่ะ แต่อันนี้สีทำไมคะ ใช้สีให้ปลอดภัยนะคะ เขาบอกว่าคำสั่งเขาบอกว่าคัดข้อความ ตามรอยประ และกากบาท ทับภาพเด็ก ที่ปฏิบัติตน ไม่ถูกต้อง แล้วระบายสีภาพ เอาละค่ะ เขาบอกให้เจอนะคะ ถ้าเด็กคนไหนนะ ระบายสีภาพ ผิดนะคะ ไม่ถูกต้อง เจอแล้วให้กากบาทเลย เอาละเด็กๆดูซิ คำที่เป็นรอยประ เขาเขียนว่าอะไร ไม่ใช้สี ทาตัว ตัวเรา ปลอดภัย เอาละค่ะ เด็กๆก็เขียนตามรอยประก่อนนะคะ เขียนเสร็จแล้วมาดู รูปภาพ แสดงว่าในห้องเรียนของเรา มีกระดานให้เด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสีน้ำ แล้วก็มีระบายสีเทียนตั้งโต๊ะไว้ ใครอยากระบายสีน้ำก็เดินไปเอาจานสีใช่ไหมคะ คุณครูก็จะเตรียมจานสีไว้ให้ เด็กๆก็เอาจานสีแล้วก็พู่กันมาวาดรูป ที่กระดานนะคะ มีกระดาษเตรียมพร้อมไว้ให้ เด็กสองคนนี่ก็ตรงไปเอาพู่กันมา เอาจานสีมา เด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ สมมุติให้ชื่อฟ้าใส เด็กผู้หญิง92แกะนี่นะคะ ผมม้าสวยเจีย เขาก็ทำไมคะ เอาพู่กันระบายสีใช่ไหมคะ ที่ในกระดาษที่คุณครูเตรียมไว้ให้ วาดภาพด้วยสีน้ำ อันนี้เป็นสีน้ำนะคะ ต้องใช้พู่กันนะคะ คุณครูผสมสีไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนเด็กหลังฟ้าใส ชื่ออะไรคะ ชื่อโจ เด็กชายโจก็ทำไมคะ เอาสีมา ฉันสงสัยเหลือเกินน่ะ สีเนี่ย มันเป็นยังไงนะ เห็นคุณแม่เขาเอามาป้ายแก้มเหมือนกันไหมนะ เขาก็เอามั่งเชีย เอาสีเนี่ย ทา ที่กระอะไรคะ ที่จานสี แล้วก็มาป้ายแก้ม ใช่ไหมคะ โจป้ายแก้ม ส่วนฟ้าใสก็ทำไมคะ วาดรูปในกระดาษ แทนที่โจจะวาดรูปในกระดาษเหมือนฟ้าใส กลับเอามาป้ายที่แก้มที่หน้า พอฟ้าใสเห็นเข้าก็ตกใจ อะไรอ่ะ คุณครูให้ระบายที่กระดาษไม่ใช่ระบายที่หน้า เดี๋ยวเม็ดผดผื่นขึ้นหรอก เป็นอันตราย อันนี้สีวิทยาศาสตร์นะ ดูสิ เขาไม่ให้เปื้อนเสื้อผ้า เดี๋ยวซักไม่ออกด้วย คุณครูถึงต้องให้ทำไมคะ ใส่เสื้อกันเปื้อน เห็นไหมคะ สวมเสื้อกันเปื้อนทับลงไป เธอยังจะมาทาแก้มอีก เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเม็ดขึ้น แพ้นะ เพราะว่าเป็นสีอะไรคะ สังเคราะห์ เห็นไหมคะ สังเคราะห์ไม่ใช่ธรรมชาติ สีไม่ปลอดภัย ไม่เอา ไปล้างหน้าไป เด็กหญิงฟ้าใสก็ให้โจไปล้างหน้า ใช่ไหมคะ ส่วนที่โต๊ะเป็นยังไงคะ โต๊ะก็เอาดินสอสีเทียน มาระบายสีกันใหญ่เลย ปรากฏว่าเด็กหญิงที่ก้าวผมอะไรคะ ผมอะไรเนี่ย ผมเปียใช่ไหมคะ ผมเปีย ถักเปียสองข้างเลย เสร็จแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้อีกคนหนึ่งที่ไว้ผมม้า เด็กหญิงผมเปียเขาก็ตกใจ อุ้ย ทำไมเธอเอาสีเทียนไประบายหน้า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องสำอางของคุณแม่ ทำอย่างนี้ไม่ถูก ทำอย่างนี้ไม่ถูกยา เดี๋ยวคัน เดี๋ยวเป็นอันตรายต่อผิวหนัง ไม่ได้ เพราะสีอันนี้เป็นสีอะไรคะ สีที่ทำไมคะ ไม่ปลอดภัย เป็นสีวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่สีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เป็นผักผลไม้ที่คุณครูพินทดลอง ไม่ใช่ เธอไปล้างหน้าเดี๋ยวนี้เลย เด็กสองคนนี่เป็นยังไงคะ ใช้สีเป็นยังไงคะปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัยปฏิบัติตนไม่ถูกต้อง เราก็ทำไมคะจัดการเลย กากบาทลงไปเลยใช่ไหมคะไม่เอา ทำอย่างนี้ไม่ถูก กากบาทลงไปเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสี นะคะให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืม
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ใช้สีต้องปลอดภัย อย่านำใส่ปากหรือเอาไปเขียน
หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพลัน
เป็นดินสอเขียนคิ้วหรือทาปาก ไม่ได้ค่ะทาแก้มก็ไม่ได้ นะคะ
หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน
ทั้งสีน้ำ และก็ดินสอสีเป็นสีเทียนสีแท่งก็ตาม
หากพวกเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน
นะคะเอาละค่ะเด็กๆคุณครูเอาไว้แค่นี้นะคะ
หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่ากระทืบเท้าพลัน
เราต้องใช้ สี ให้ถูกต้องปฏิบัติตน
หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน
ให้ถูกต้องนะคะ
หากพวกเรากำลังสบายผงกหัวพลัน
เด็กๆจะได้ปลอดภัยนะคะ
หากพวกเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าผงกหัวพลัน
เอาละค่ะเด็กๆวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่าน
หากพวกเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง
แล้วอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะ
หากพวกเรากำลังสบาย
สวัสดีค่ะ